อ่ะนะครับพอถึงหน้านี้นะครับให้เอาเอ่อปลด วี พี เอ็น ออกนะครับไม่งั้นเข้าเกมไปเราจะเด้งนะครับ อ่าถ้าอ่ะเข้าไปเลย ปึ๊บ ทีนี้เราก็เล่นได้ยาวๆแล้วนะ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจาก RLeng GiMiNG นะครับ
เอาละครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับแล้วนี้นะครับเราอยู่ในเกม Night Crows เซิร์ฟเกาหลีฮะอ่าซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปแนะนำวิธีการดาวน์โหลดนะครับของเกม Night Crows นะครับเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเกม Night Crows เนี่ยเป็นเกม MMORPG นะครับ อ่าที่แนวเก็บเวลฟาร์มมอนตีบอทแบบปล่อยบอทอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเอ่อฟาร์มทรัพยากรมาทำของอะไรเงี้ยนะครับแต่ซึ่งที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้เป็นเซิร์ฟเกาหลีนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ถ้าผมลงคลิปไปก็น่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเซิร์ฟ global แล้วนะครับแต่ว่าเปิดจริงๆอันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าเมื่อไหร่นะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นก่อนก็สามารถทำตามคลิปนี้แล้วก็โหลดมาเล่นก่อนได้นะครับ นะครับผมจะอธิบายแบบคร่าวๆให้ฟังก่อนรอบนึงก่อนที่จะพาไปทำนะนะฮะก็เบื้องต้นเนี่ยเล่นเซิร์ฟเกาหลีนะเราต้องมุด วี พี เอ็น หรือว่ามุดที่อยู่ในการเล่นนะครับไปเกาหลีนะในช่วงเวลาล็อกอินหรือว่าการเข้าเซิร์ฟนะครับเบื้องต้นหรือว่าตอนดาวน์โหลด patch อะไรพวกนี้เราต้องมุด วี พี เอ็น นะครับซึ่งเราก็มี วี พี เอ็น ฟรีที่ผมจะแนะนำอยู่นะครับก็ไม่ต้องเปิดตลอดแค่เปิดตอนเข้าเกมตอนโหลด patch อะไรพวกนี้เฉยๆเท่านั้นนะแล้วก็อีกสิ่งที่สำคัญหนึ่งก็คือนะครับมันต้องมีการยืนยันตัวตนนะครับเบอร์โทรศัพท์ของเกาหลีนะครับซึ่งตรงนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับก็อันนี้ผมไม่ได้รับเองนะคือผมก็ติดต่อกับคนใน Facebook นะครับให้เขาทำให้เหมือนกันอย่างผมก็เสียไปประมาณสามร้อยบาทนะครับยังไงก็ลองทักพี่เขาไปดูได้นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ Facebook พี่เขาไว้นะครับก็ผมได้ใช้บริการพี่เขาไปแล้วก็คือตอนนี้เล่นได้นะครับยังไงก็ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นด้วยกันได้ปะงั้นเดี๋ยวไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันดีกว่านะครับว่ามีขั้นตอนไหนบ้างนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับเริ่มจากการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้งตัวเกมก่อนเนาะถ้าเพื่อนๆหลายๆคนเข้าเกมนะตอนนี้นะครับมันจะขึ้นว่า อ่า มันจะขึ้นให้ลงทะเบียนแล้วก็ไม่ได้มีตัวดาวน์โหลดตัวเกมมาให้นะครับอ่าเนี่ยจะเป็นเนี่ยอีกสิบสี่ชั่วโมงนะครับอย่าง ถ้าถึงเวลาตอนที่ผมลงคลิปมันน่าจะให้ลงทะเบียนได้แล้วนะครับแต่นี้อีกสิบสี่ชั่วโมงลงทะเบียนได้นะครับอ่ายังไม่มีตัวเกมให้โหลดก็ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดตัวเกมผ่านลิงก์ที่ผมแปะไว้เป็น Google Drive ของผมเองนะครับ ก็ ดาวน์โหลดนะครับลงมานะครับแล้วก็พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ติดตั้งครับ ติดตั้งติดตั้งนะครับอ่ะมันจะเป็นไฟล์อย่างนี้นะ ไฟล์ที่มันต้องมาแตกอีกทีนึง หรือว่ากดเข้าไปเลยแล้วก็กดเลือกตัวติดตั้งเข้าไปนะครับอ่ะมันจะขึ้นมาอย่างนี้แล้วเราก็ติดตั้งกดติดตั้งไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จปั๊บนะฮะ ปั๊บเลยนะ ต้องปั๊บด้วยนะ <laughs> ผมหยอกเล่นนะครับอ่ะนะครับพอติดตั้งปั๊บเราจะได้ตัว launcher เข้าตัวเกมแบบนี้ขาวๆแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆมุด วี พี เอ็น มุด วี พี เอ็น ไปเกาหลีเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ แต่ว่าผมจะแนะนำวิธีนี้ก็คือโหลดตัว Thunder Bay อันนี้คือวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับอ่ะใครที่หาแอปนี้ไม่เจอก็ search Google นะครับ Google นะครับ มีทุกอย่างนะครับ ผมแบบง่ายๆเลย วี พี เอ็น Bear นะครับ เพราะว่าผมจำผมพิมพ์ไม่ถูกนะฮะผม วี พี เอ็น Bear ก็จะขึ้นมาเลยครับ Thunder Bear นะฮะ ก็กด get ไป Thunder Bear now นะครับ กดแบบฟรีนะครับ อ่า กดปุ๊บมันจะให้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งนะครับ แล้วก็พอติดตั้งเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็เปิดแอปขึ้นมา อ่า มุดนะ มุดไปเกาหลีนะครับ เนี่ย South Korea นะครับ นี่คือเกาหลีใต้นะครับ อ่า เออไม่สบาย <laughs> นะครับ เออ พอดีว่าเดี๋ยวจะ stream เกมนี้นะครับ ก็เลยทำคลิปติดตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆถามกันจะได้มีลิงก์ส่งไปให้นะครับ โอเค นะครับ ก็อันนี้คือมุดแล้ว เด้งสีเขียวเมื่อกี้แล้วนะครับ พอเด้งปั๊บเราก็กด launcher game ฮะ กดปุ๊บ มันก็จะเด้งมานะครับ นี่เลยนะครับ เกม start นะครับ อันนี้เราติดตั้งไปแล้ว เราก็กดไปเลยนะครับ มันจะให้เปิดเนี่ย launcher นะครับ Night Crows Launcher นะครับไป พอเปิดปั๊บ อันนี้คือเราก็เข้าปุ๊บเลยฮะ เลือกได้นะ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง นะครับ อันนี้โปรแกรมแบบตัวเกมมั้งครับ เออ ถ้า สิบสอง ก็น่าจะดีกว่า เพราะเลขเยอะกว่า ใช่ปะ <laughs> มาไหน wemix เข้ามาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว wemix อันนี้ตอนนี้เรามุด วี พี เอ็น อยู่นะ นะครับ อ่ะ นะครับ อ่า มา มุดปุ๊บนะครับ เข้ามานะครับ มันจะกดแบบนี้ได้ แล้วมันจะขึ้นมาให้เราล็อกอินนะครับ เราล็อกอินเป็น Google นะครับ พอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงเวลาล็อกอินเนี่ยอาจจะต้องรวดเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าการที่เรา วี พี เอ็น แล้วค้างเข้าหน้าเกมอย่างเงี้ย นานเกินไปมันจะเตะเราออกนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มแบบรู้แล้ว เอ้ยว่าเราไม่ใช่แล้ว <laughs> นะครับ รีบล็อกอิน Google ให้เรียบร้อยนะครับ พอล็อกอินเสร็จปั๊บนะฮะ มันจะมาติดอยู่หน้า พอเราล็อกอินเสร็จนะ มันจะมาติดหน้ายืนยันตัวตนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ผมแบบสดๆอย่างนี้เลยนะ <laughs> อ่ะเพื่อนๆจะติดอยู่หน้านี้นะครับ ก็พอขึ้นหน้านี้ปุ๊บนะครับ ส่งลิงก์ที่อยู่ข้างบนเนี้ยนะครับ เนี่ยของหน้าเนี้ยที่เรากดแล้วเราติดยืนยันตัวตนเนี่ย เนี่ยลิงก์ข้างบนเนี้ยกด copy นะครับ แล้วก็ส่งให้พี่ที่เขาหรือให้คนที่เขายืนยัน เนี่ยไงผมผมผมเข้าหน้ายืนยันตัวเอ้ล็อกอินนานนะครับ มันจะเด้งออกมาอย่างนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ส่งอันนี้ คือสมมติมันเด้งไปใช่ป่ะ แต่ว่าเราเข้าหน้านี้ได้แล้ว ไม่เป็นไรครับ เราส่งลิงก์เนี้ยให้กับพี่ที่เขายืนยันเบอร์ให้เรานะครับ อ่ะเราก็ส่งลิงก์เนี้ยเดี๋ยวเขาจะให้คนเกาหลีไปยืนยันเบอร์ให้เราเองนะครับ แล้วก็ถ้าเขาบอกได้ก็ค่อยกลับมาเข้าเกมอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะพอนี้ถ้าได้แล้วปั๊บนะฮะ อ่าแล้วครับ ถ้าได้แล้วปุ๊บเราก็กดเข้าเกมเหมือนเดิมเลยนะครับ มุด วี พี เอ็น ด้วยอย่าลืมนะครับ มุดหรือยัง ลืมหรือเปล่า เอาไม่ลืมนะ นะครับ อ่ะอย่างผมเนี่ยผมล็อกอินไปแล้ว หรือใครที่เข้ามาต้องล็อกอินก็เหมือนเดิมครับ ล็อกอินไวหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะเด้งเตะออกเนาะ อ่าแล้วก็เข้าแล้วนะครับ แล้วก็เลือกเซิร์ฟนะครับ ดูดีๆนะครับ มันเซิร์ฟมันเยอะนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมสร้างไปสองตัวสองเซิร์ฟแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ตัวนี้ เฮ้ยต้องลองเข้าอ๋ออ่ะ เข้าปุ๊บมันก็จะให้เลือกตัวละครนี่แหละนะครับ ก็เกมนี้มันเขาไม่ได้ให้เราแต่งตัวละเอียดมากนะครับ อ่า นะครับ ก็เลือกนะครับ แล้วก็เล่นนะครับ อ่ะ แล้วก็เข้าเกมเล่นได้แล้วนะฮะ นะครับ ถ้าไม่ได้ยังไงพิมพ์มาบอกกันได้ หรือสงสัยตรงไหนก็พิมพ์มาถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่า น้องอย่างสวยนะฮะ เหมือนผมแต่งเหมือน เอ่อ ในเรื่องอะไรนะ อะไร The Lord of the Ring อะที่เป็นภาคใหม่อะ <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะครับ อืม เด้งแล้ว คือ <laughs> อ๋อ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราล็อกอินใช่ไหมนะครับ เข้าหน้าตัวละครในในการเลือกตัวละครปุ๊บให้ปิด วี พี เอ็น เลยผมลืมนะครับ อืม นะครับ ก็เดี๋ยวทบทวนให้นะนะครับ ก็คือพอโหลดติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับ ยืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ มุด วี พี เอ็น ล็อกอินนะครับ เข้าเกมนะฮะ เอ่อ คลิปนี้อาจจะยาวเพราะว่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันตอนหลังด้วยนะ อ่ะ เนี่ย เรายืนยันเรียบร้อยแล้วนะ ยืนยันบัตรเบอร์เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินนะ เข้าตัวเกม มาเข้าตัวเกมก่อนอ่า อ่า เข้าครับ ปึ๊บ อ่ะนะครับพอถึงหน้านี้นะครับให้เอาเอ่อปลด วี พี เอ็น ออกนะครับไม่งั้นเข้าเกมไปเราจะเด้งนะครับ อ่าถ้าอ่ะเข้าไปเลย ปึ๊บ ทีนี้เราก็เล่นได้ยาวๆแล้วนะ อาจจะหมุนสองรอบนะ ดูดีๆนะครับถ้ามันหมุนเนี้ยกดอีกทีหนึ่งนะครับเหมือนเขาเชื่อมต่อเน็ตอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้เราจะเล่นได้แล้วนะครับ ต้องปลด วี พี เอ็น ออกด้วยนะตอนหน้าเลือกตัวละครนะครับประมาณนี้นะครับก็เล่นได้แล้วนะครับอ่ามีอะไรบ้างทบทวนนะครับก็โหลดตัวติดตั้งเกมนะครับอ่าโหลดมุด วี พี เอ็น นะครับพอมุด วี พี เอ็น ได้แล้วนะครับเข้าตัวเกม นะครับล็อกอินด้วย Google เนาะแล้วก็ยืนยันแล้วก็ยืนยันตัวตนยืนยันยืนยันเบอร์นะหาใครก็ได้หรือว่าพี่ที่ผมแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้เนาะนะครับแล้วก็ พอยืนยันเสร็จก็เข้าตัวเกมใหม่อีกรอบนะครับด้วยการมุด วี พี เอ็น นะครับแล้วพอถึงหน้าตัวละครหรือหน้าสร้างตัวละครค่อยปลด วี พี เอ็น ออกต้องปลด วี พี เอ็น ออกนะครับไม่งั้นเข้าเกมไปเล่นไปสักแป๊บหนึ่งมันจะเด้งนะครับประมาณนี้นะครับก็เล่นได้แล้วนะครับยังไงเดี๋ยวมาเล่นด้วยกัน นะครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะฮะไว้มาเล่นด้วยกันนะครับยังไงฝากกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีคอมเมนต์อะไรสอบถามหรืออยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำข้อมูลเข้ามาด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย